อืม Hello. สวัสดีครับ ฝันดีครับ ว่างเหรอ ไม่ว่าง ตื่นเต้น พรุ่งนี้นะครับผมฝากรายการ Safe House ด้วยนะครับ สมพรอยู่ไหนคะ อยู่โรงพยาบาลครับ ไปเอาไปฝากไว้ที่โรงโรงพยาบาลสัตว์ พึ่งชอบสีส้ม พึ่งชอบสีเงินฮะ เป็นยังไงบ้างพี่ตะ พี่เอิร์ธอยู่บ้านพี่เอิร์ธครับ How are you today? โอเคครับ สวัสดีครับ How are you from Philippines? Great. Oh, Troy. สวัสดีครับ Hello everyone. Hello. พี่มิวไม่สบายเหรอ เปล่า ไผ่แม่ปอม <laughs> คืออะไร แล้วค่ะ ไม่อยากได้เป็นแฟน แถวพันนก โอ้ยทุกคนพรุ่งนี้จะไปอยู่ในเซฟเฮาส์แล้ว ฝากติดตามรายการด้วยนะครับผมรายการจะมีการไลฟ์ทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับฝากอยู่ทีมผมผมด้วยเออนั่นแหละ สมพรไปไหนสมพรอยู่ที่โรงโรงพยาบาลสัตว์ครับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ เอาไปฝากไว้ฮะ หนูไม่จ่ายค่าเน็ตนะครับ พูดแล้วก็เศร้านะ แบบว่า แบบ ช็อต <laughs> Hello Mick from Myanmar Hello ขอให้ได้รถ ทุกคนเมื่อวานเอ้ยไม่เล่าดีกว่า ไม่พูดดีกว่าเราไว้ให้ดูทีเดียว อยู่กับใครอยู่คนเดียวครับผม ทำอะไรอยู่ครับกำลังไลฟ์ครับผม สวัสดีอ่าอ่าอ่าโอเมก้าเพื่อนรัก เราไม่เจอกันเป็นปีแล้วนะเพื่อน น้องสมพรได้ไปโรงพยาบาลใช่ครับผม Are you okay? Okay good great ฉันบอกฉันบอกฉันบอกว่าหยุดเดินไปดูมันหยุดอะไรหยุดส้มหยุด <laughs> กินข้าวยังกินข้าวยังคะ ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวยังคะ ทำอะไรอยู่คะ ฮัลโหลทุกคน นางฟ้าพันดาวออกภาคสองคน เอ่อ Google Translate หรือเปล่าฮะโทษที เราเล่นนะครับ นิทานพันดาวสองภาคภาคสองใช่ไหมครับ เข้าใจโอเคสบายใจ เลย ใช่ไหม น่าอ่านิทานพันดาวภาคสองแล้วแต่คิดถึงจังไอ้หนุ่มคิวบอยป่าคิดถึงอ่ะ พี่อืม ไม่ดีเลยเพื่อน พูดเกาหลีหน่อยเกาหลีหน่อย คิดถึงสมพรไหมคิดถึงเมื่อกี้แบบ เออ คิดถึง พรุ่งนี้กี่โมง เอ่อก็อยากจะทำตัวเป็นเอ่อเอ่อ เอ่อเป็นเอ่อ member ในรายการที่ดีแต่ประเด็นคือจำไม่ได้โทษทีฮะ ใครรู้นะครับฝากติดอ่าฝากแปะให้ทีเนอะ เนอะ <laughs> นิทานพันษามาอย่างไปดูหลวงพี่ได้เลย มียาปั่นยังไม่ได้ปั่นอะไรเลย กินข้าวยังคะ พี่มิกกินข้าวหรือยัง เอ่อกินแล้วครับ แสดงแมวของคุณมิก เอ่อ แสดงแมวยังไง เมียว พี่มิกคะหัวเราะให้ฟังหน่อยค่ะ ชอบเสียงของครับ <laughs> หนู ไม่ได้หรือมิกอย่าแปลก เออวันนี้ฉันเหนื่อยมากพี่ตะ แต่ว่าพอเหนื่อยแล้วแบบเหมือนมันดีดอะ Can you say Xin chào ฮัลโหลทุกคนครับ Speak English please. English please. โอเค <laughs> I can't speak English. I'm so sorry. พี่ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ครับ ฝากทักทายแฟนๆที่อินโดสวัสดีครับ Are you okay? Very good. ทำไมครับทุกคนผมดูเหมือนคนป่วยนะวันนี้ ทำไมทุกคนชอบสำเนียง go inter เลยฮะ ยังไงเอ่ย Hello จุ๊บกินข้าวยังคะพี่ตะ ไม่งงจะงงมาก อะไรฮะพวกนี้ก็เริ่มไลฟ์แปดคนเลยใช่ไหมคะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ไม่เคยได้แบบว่าไปอยู่กับใครนานขนาดนั้นนะแล้วแปดคนเนี่ย ขอไอจีพี่มิก อ๋อ หนูเข้าไปตรงที่มันอยู่มุมซ้ายบนเลยค่ะ จริงๆก็อยากจะอ่านภาษาอื่นออกนะ แต่ได้แค่ภาษาไทยกับอังกฤษเท่านั้นเลยอะไรเงี้ย เสื้อพี่สีฟ้าหรือเปล่า ฟ้า ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ปากแดงๆจะไว้ นี่นะครับ อ่ะ ปักหมุดขอบคุณมากครับบ้านเบสพรุ่งนี้ไปไหนมาคะเออ เออ ค่ะ <laughs> ทำไมเวลานอนแล้วมองไม่เห็นคะ อ๋อ สบู่จะเข้าตา เออ ทุกคนวันนี้เราเล่นตลกเยอะพอแล้ว เราเรามาขายรอดีกว่า Go learn English please. I'm so sorry. Can <laughs> อยากฟังสำเนียงสุพรรณหรือมีพูดสุพรรณไม่เป็นอ่ะเอาจริเคยเคยไปตอนนั้นกับอ่าขับรถเอ้ยพี่เต้คิดถึงเออฉันลืมตอบแชทเธอด้วย <laughs> จะบอกว่าอะไรนะ ตอนนั้นใช่ป่ะมิกอะอยู่กรุงเทพใช่ไหมแล้วตอนนั้นมิกมิกต้องขับรถกลับไปที่ลำปางใช่ป่ะครับแล้วเหมือนว่าพี่ๆที่เขาแบบขับรถอะเขาก็แบบจอดไปแวะที่สุพรรณแบบว่าแบบพักทางมั้งมิกก็ไม่แน่ใจ แล้วเราก็ไปสุพรรณเว้ยแล้วทีนี้มันไปที่ห้างห้างหนึ่งที่สุพรรณแล้วแบบเขาก็แบบ มีแบบ food เขาเรียกว่า food court อะเออเขาก็ทำ food court แล้วแบบ มันวันนั้นอะเราก็เดินไปซื้อข้าวมันไก่ใช่ปะพอไปถึงเว้ยเราก็แบบเราก็ถามว่า ถามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ถามภาษาอะไรก็ไม่รู้ก็คือภาษาสุพรรณอะแต่ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย แล้วก็เออใช่ใช่ครับผมใช่ใช่เขาก็เอาข้าวมันไก่มาให้เราจานหนึ่ง เราก็เราก็โอเค <laughs> กิน ทุกข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในไลฟ์นี้งง เอ๊ะเหมือนเห็นพี่ตะพิมพ์ไว้ไกลๆนะเมื่อกี้ ใส่หน้ากากอนามัยตั้งนานเพิ่งรู้มันเกี่ยวกับ พี่สมพรชื่ออะไรคะ ใช่แชทกรุ๊ปหนักสายอยู่ค่ะ เออฉันเหนื่อยมากเลยอะช่วงเนี้ยฉันว่าเหมือนว่าเหมือนทุกอย่างต้องเหมือนว่าช่วงนี้แบบต้องเคลียร์ตัวเอง ทำนู่นทำนี่ ไม่เอาจริงๆไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วเหมือนกันนะบอกว่าหลังๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ยุ่งมากเลยครับทุกคน หากคุณอ่านความคิดของฉัน เอาจริงๆถ้าอ่าน แต่ว่า ถ้าถามว่าบอกว่าอยากมีพลังพิเศษอะไรอยากควบคุมจิตใจคนครับผม เขาไม่ได้ถามหรอกเราอยากตอบเองขอโทษครับ ไปนอนแล้วนะคะ ว่านะครับ สามารถกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็ดูได้นะครับ รับรองว่าคุณจะได้ดูอะไรสักอย่างแน่นอนครับผม <laughs> Hello, how are you? Great. กินข้าวเย็นหรือยังคะ กินแล้วครับ ส่งไวมากคืออะไรพี่โซ I don't understand nothing but I love hear you. Thank you so much. พี่พูดไม่ได้เดี๋ยวอัดหน้าต่อเลยเหรอ มีเพลงที่ช่วงนี้ชอบฟังไหม ลาลาลาลิซ่าลาลิซ่าครับผมของพี่ลิซ่าลิซ่าพี่หรือเปล่านะหรือหรือเท่ากันหรือไม่รู้ ในที่สุดเราก็มีที่อุ้ย อี เอ็ม เอส ไงส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลย จริงพี่ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมต้องบอกเลยนะว่าครับลูกค้าเข้าได้นะครับตอนนี้ แนะนำหนังหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่แนะนำซีรีส์นะครับผมนิทานพันดาวฮะอ้าวโทษโทษพูดถึงรายการนึกว่าปอนอเฮ้ยก็ว่าไป ไม่กล้าตีจ้ะแต่ก็ต้องตีบ้างบางทีอย่างนี้แต่ถามว่าแบบ ไม่ตีพี่บอยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไอ้สมนิสัยเสียจะตาย Can you speak English with me? A little bit. ฉันร้องกรี๊ดเลยพี่ตา สรุปนับดาวถึงพันไหมพี่มิก ได้อยู่ มิกตีสมพรกัดคืนกัดกลับเหมือนกันครับผมใครจะเชื่อ สมพรกินเก่งไหม ถ้าเทียบกับไบตันเอดินสมพรคือเบไปเลยอะถ้าจะกินก็จะกินขนมเยอะไอ้สมพรนะชอบ แฟนอยู่ไหนครับ ฝากพี่เอิร์ธอันนี้ใส่สมพรไม่เอา เอาจริงๆพี่เอิร์ธก็ตามใจแมวนะแต่แมวเขาไม่ค่อยดื้อ ไม่เหมือนแมว ไม่เหมือนแมวมิก สมพรกินไม่เก่งพี่เตอย่ามา ช่วงนี้สระผมบ่อยไหมก็สระทุกวันนะคะเอดินรู้เรื่อง Can you sing? No. What have you? ขนตาคือยาวมากใช่ครับผม นอนก่อนนะครับวันนี้ครับวันนี้ครับ หากหากดาวได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ เดี๋ยวนี้ต้องฟังเพลงคนแบบไหนแล้วเปล่า มิกทำไงให้อ่านหนังสือทัน เอ่อ เปิดสไลด์แล้วก็เลื่อนๆ <laughs> มิกชอบใช้เวนั้นอะ Sleep makes you look so try. <laughs> I'm not. พี่เฮิร์ตเลยเหรอครับ พี่เจ็บขนาดนั้นเลยติอาโม แบ่งห้องนอนอย่างพรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกัน Annoy him. อ๋อฮะ คิดว่าสมพรจะคิดถึงมิกไหมไม่น่าไอ้สมอะ You song is very difficult for me. I sorry. โอ้ยทุกคนอยากจบแล้วเมื่อไหร่จะจบสักที อ่ะบ๊ายบายทุกคนกลับละ นอนละฝันดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ